คำว่าทวินะคะ แปลว่าสอง ลักษณ์ก็คือลักษณะ ดังนั้น dualistic mind คือจิตที่เป็นลักษณะมีสอง เหมือนสองขั้วอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเราก็ไปบวกไปลบใช่ไหมคะ ทั้งที่บางทีเรากำลัง happy อยู่ดีๆนะคะกำลังมีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจในการทำงาน ตื่นมาอีกวันนึงอยู่ๆก็รู้สึกว่าชีวิตมันเราเราไร้ค่าจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันพิลึกไหมคะที่อยู่ๆคนเรามีความคิดแบบเหมือนสองขั้วแบบนี้ได้ยังไง จริงๆมันไม่ได้ป่วยค่ะ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันชอบกระโดดไปมากระโดดไปมา สมมติมีแรงกระตุ้นเป็นเรื่องลบอะค่ะ เรื่องลบเช่นอยู่ๆเราไปเปิดเจอคนเป็นข่าวไม่ดีใช่ไหมคะ อาจจะมีการรบราฆ่าฟันกัน หรือเป็นอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับบ้านเมืองที่ไม่ดีอะค่ะ เรื่องที่ลบเข้ามาจิตจะเก็บเรื่องลบนั้นไว้แล้ว ถ้าเป็นภาษาทางตะวันตกเขาจะเรียกว่าเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก แล้วจิตใต้สำนึกรับทุกอย่าง ดังนั้นถ้าเปิดอะไรมั่วซั่วใส่ตัวเนี่ย คือจิตใต้สำนึกเอาหมดเลย ใครก็ตามที่เราคุยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ปฏิสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเงี้ย จิตใต้สำนึกจะรับหมด ดังนั้นเนี่ยการที่เราเป็นบวกเป็นลบอะค่ะ บางทีมันขึ้นอยู่กับว่าเราเจออะไรตอนนั้นด้วย เราอยู่กับอะไรตอนนั้น แล้วกายเราเหนื่อยกับการทำงาน โดนบ่นโดนว่าซ้ำๆย้ำๆอะค่ะ บางทีมันเก็บไปเรื่อยๆนะคะ มันเลยกลายเป็นเดี๋ยวก็บวกเดี๋ยวก็ลบ ถ้าอยู่ๆคนที่เราชอบอะค่ะ พิมพ์มาหาเรา หูจากเมื่อกี้ลบๆนี่ <laughs> บวกขึ้นมาเลยนะคะ รู้สึกดีทันทีเลย เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้ยังลบอยู่เลย อยู่ๆมันเปลี่ยนเป็นบวกได้เร็วขนาดนั้น จริงๆแล้วจิตเปลี่ยนเร็วยิ่งกว่านั้นนะคะ ในระหว่างลบเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดดวงจิตดวงอื่นไปแล้วอีกกี่ดวง ไม่รู้ว่ามันไปรับอารมณ์อะไรแล้วอีกหลายอารมณ์อะค่ะ เพราะว่าจิตเวลาเขารับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขารับทีละเรื่อง เช่นเมื่อกี้รับว่าอยู่กับลมใช่ไหมคะ อ่า เมื่อกี้รับอยู่นะว่าอยู่กับลมในโพรงจมูก อยู่ๆไปอยู่กับความคิด ตอนนั้นจิตเนี่ยไม่ได้รับรู้หรืออยู่กับกายแล้วนะคะ จิตไปอยู่กับความคิดที่ถูกปรุงแต่ง ตอนนั้นจิตไม่ได้ครองอยู่กับกายนะคะ พอเราดึงกลับมาได้เขาก็หลุดออกจากความคิดและกลับมาอยู่กับลม มันเกิดดับเร็วระดับนั้นนะคะ มันเลยมีทั้งบวกทั้งลบได้ตลอดทั้งวัน อย่าอนุญาตให้อะไรก็ตามที่เรามองว่ามันไม่มีประโยชน์กับเรา มันผ่านตาเราเข้ามาบ่อยๆ แม่ชีบอกเลยว่าบางทีมันจะติด เพราะว่าเวลาที่เราอยู่กับอะไรบางอย่างอะค่ะ มันจะทำให้นิสัยอะของจิตอะออกไปอยู่กับสิ่งนั้นบ่อยขึ้น เช่นเคยฟังเพลงเศร้าไหมคะ อยู่ๆรู้สึกเหมือนอกหักไหมคะ มันจะรู้สึกว่าเราเหมือนอกหักไปกับ เอ็ม วี นั้นนะคะ ซึ่งนั่นคือรูปกระทบตาเสียงกระทบหู ดังนั้นอะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่รอบตัวเราเนี้ยสามารถปั่น ปั่นให้เราเป็นคนแบบนั้นได้ ตามสิ่งที่เราอนุญาตให้มันเข้ามา ดังนั้นจริงๆแล้วอันดับแรกเลยนะคะ เลือกก่อนว่าจะอนุญาตให้อะไรเข้ามา ซึ่งอันนี้เลือกได้ด้วยสมอง อ่า แต่จิตยังไม่เลือกนะคะ จิตเอาหมดอยู่ดี เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าถ้าจิตยังไม่เคยถูกฝึกฝน อะไรที่ผ่านหูผ่านตาเข้ามากระโดดเอาหมด ดังนั้นเมื่อจิตกระโดดเอาทุกอย่างเนี่ย เราก็ต้องเลือกแล้ว ว่าจะเอาอะไรดีให้จิตกระโดดเข้าไปเอา งั้นขอเป็นเรื่องดีๆอย่างเดียวได้ไหม